ผมชาญวิทย์ คนบ้านป่า วันนี้ ผมกำลังจะ ปิ้งปีกไก่ นะครับ แต่ว่าต้องใช้น้ำมัน ทาหน่อยเดี๋ยวมันจะเกรียม เดี๋ยวหาอุปกรณ์ แบบนี้เลย แบบนี้ แปรงธรรมชาติ นะครับ แปรงธรรมชาติแล้วก็ อันนี้หน่อยนะครับเอาไม่เยอะ นี่ จบในม้วนเดียว เอาหน่อยเดียวนะครับ จิ้มน้ำมัน ทาตรงนี้ครับ ทาเข้าไป ทาไปเออนะ มันจะเป็นมันมันหน่อยมันจะสวยงามครับมันสวยงาม ถ้ามันย่างแบบนี้ ถ้าไม่มีน้ำมันจะแห้งนะครับ เอามันออกมาแล้วก็เอาอย่างนี้ มาแล้วครับ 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 นี่ นี่คือแปรงธรรมชาตินะครับ ทำจากใบตอง จบเลยในม้วนเดียว สวัสดี